สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามกันนะครับวันนี้กับช่อง mhen เจ็ดแปดเก้า เนี่ยนะครับวันนี้มีหลายคนที่เรียกร้องให้ผมทำอันนี้นะครับเอาเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับเราให้มันหนึ่งหนึ่งกับ Wither นะครับว่าจะชนะไหมนะครับ รับชมมาเลยนะครับมา ติดตามแบบใกล้ชิดกันนะครับ ผมฟังดูสดๆร้อนๆเลยนะครับ เฮ้ยไปข้างนอกเหรอ ไองานเข้าแล้ว ประสาทผมพังแน่ ตอนนี้จัดการ Wither ได้ก่อนครับเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรก่อน สวยแล้วผิดแผนหมดเลยครับ สวยแล้ว เดี๋ยวดันมันไปตรงอื่นก่อน ต้องให้มันไปตรงอื่นนะครับอย่างเงี้ย เพราะมันสร้างความเสียหายแน่ครับ มันผิดแผนครับตอนเนี้ย คือน่าจะพื้นมันลุมบุ๋มอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราไม่น่าเศษไว้ใกล้เลย โหแล้วผมดันเข้ามาในตัวเมืองทำไมเนี่ยออกไป ออกไป โอ้ดันดันก่อนนะครับ รีบบินเข้ามาทำไมเล่า ออกไป ตอนนี้ไม่ต้องห่วงอะไรก่อนห่วงห่วงห่วงกำแพงแล้วเนี่ย กลับมันก่อนเลย คือให้ข้างนอกเป็นไรก็ได้แล้วเนี่ยแต่ในมือห้ามเป็นครับตอนเนี้ย ในเมืองห้ามเป็นเลยตอนเนี้ยเพราะเมื่อผมเสียหายไปเลยตะกี้ เอาช่วยช่วยจัดการปลาหน่อยอะ จบครับโหความเสียหายเมืองน่าหนักครับเนี่ย ผิดแผนหมดเลยอะ ทำผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับเนี่ย ดูดิ ดินดีๆโหคูเขากำแพงเมืองนะครับ พังหมดนะครับ ประตูเมืองพังไหมอะประตูเมืองไม่พังนะครับแต่ขอบขอบกำแพงพังราบนะครับพินาศราบกอง กำแพงเมืองพังราบนะครับ ยากที่จะต่อเติมนะครับเนี่ย ก็ยากอยู่ แต่การที่จะซ่อมอะให้เหมือนเดิมอะยากครับ เนื่องจากกำแพงเราได้รับความเสียหาย แถมพื้นก็ได้รับความเสียหายด้วยนะครับ ยากที่จะซ่อมนะครับ แถมแถมกำแพงอ่ะมันหนักนะครับ ดูดิครับกำแพงที่ทำไว้นะครับ ไอ้พวกตัวนั้นทำมา ดูดิเบสอันนี้ขนาด obsidian ยังเอาไม่อยู่ครับ ที่ขนาดกันระเบิดได้นะ ยังเอาไม่อยู่ ถือว่าโหดนะครับเนี่ย เนี่ย obsidian ยังเอาไม่อยู่เนี่ย ต้องเอา bedrock มาครับอย่างเงี้ย เนี่ย obsidian เลยนะครับ obsidian กัน Wither ไม่ได้แปลว่าอย่างเงี้ย คือคราวหน้าผมจะเอา obsidian วางใหม่หมดเลย แล้วดูครับกำแพงผมพังราบนะครับ กำแพงเราเอากำแพงอื่นนะครับอย่างงี้ แล้วต้องเอากำแพงที่มันกันแบบกัน Wither เลย เดี๋ยวล็อกกำแพงเก่าทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราล็อกกำแพงเก่าออกก่อนเลยตอนเนี้ย คือยังอันตรายอันตรายไม่พอครับตอนเนี้ย เสียเสียต้องมานั่งทำใหม่หมดเลย คือกำแพงค่ะน่าต้องเป็นกำแพงแบบเสริมเหล็กอะหนาๆครับ ไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องซ่อมกำแพงประตูหน้าก่อน เดี๋ยวเราทดลองให้เสร็จก่อนนะครับ ไม่ใช่พังอีกรอบนึงได้ซ่อมใหม่ใหม่เลยนะครับ มันทะลุกำแพงนะครับ ท่านเดี๋ยวเราจะเล่นกลางนี้นะคะคราวนี้ ต้องมานัดระวังมากๆนะครับอันเนี้ยเรื่องเนี้ย คือผมต้องมานัดระวังอะ่ะ ตะกี้กำแพงข้างนอกเมืองเสียหายหนักนะครับ แถมไอ้นั่นก็เลยผมตายไปเกือบเยอะอะ แล้วผมโคตรเครียดเลยนะคะนี่ กำแพงเมืองกว่าจะทำได้นานนะครับ นั่นคือหลายโปรเจกต์มากที่ผมไปทำนอกเมืองอีกนะ แล้วไม่รู้ทำว่านอกเมืองแบบในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราทำก่อน เดี๋ยวเราลองใหม่นะครับ เอาเพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีกเพิ่มไปสิ โอเคไม่ทันรู้ครับ ฆ่ามันฆ่ามัน โหครับเนี่ยโดนตีอยู่นะครับ จบละ แปลว่าไอ้ Wither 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 ชนะไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ การทดลองจบไปแล้วนี่ครับ ขอบคุณที่มากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์เมืองสภาพเมืองที่เละก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย